เอาจริงๆเครียดไหมที่ได้ซีภาษาไทย
ไม่กูโปง
<laughs> ภาษาอังกฤษได้เอ
เพราะว่ายังไงก็ไม่ดี ภาษาก็เออว่าน่าจะได้เอ
แสดงว่าเราไม่ใช่คนไทยสิเนี่ยเราเป็นพม่าปลอมตัวมา
เที่ยภาษาไทยมันยากมึงข้อสอบอะบ้าหรือเปล่าให้กูทำกี่ร้อยข้อ
อืม เออไอ้เหี้ยเอ้ยทำ 100ข้อแม่งก็ไม่ได้เต็ม
เป็นร้อยมันกี่ข้อนะ
ได้สักบีบวกหน่อยก็ยังดีอุ้ย กูโมโห
ไม่กูได้ B ก็ยังดีแต่กูได้ C บวก C บวกแล้วก็ B ใช่ไหม
ซีบวกกูไม่รู้มันมีเกรดนี้ด้วยนะกูคิด
A A A B C D ใช่ C บวกแล้วก็ B ไม่ได้
ใช่
B บวกเลยนะ เข้าไม่ได้ฟ้าเป็น
อุ้ย
ไม่รู้
เพศหญิงเกี่ยวแต่เขาลง
อุ้ย
เลย
โอ้ย อึชอึชฮึชฮึช ฮึชเออ
เหลือพี่เขาเหรอ
เออมึงมันเหมือนเด็กจริงๆอะ
เออ ไม่พี่เขายังไม่มา
เชื่อปะมารามาเรียนน่ะไม่เคยเซ็ตผมเลย เขาบอกว่าผมกระเซิงมาดูหน้าหน่อย
พี่คะยังไม่ครบเลยค่ะ ยังไม่ครบขาดอีกสองเอาเหรอ
อีกคน
ขาดอีกสองเหรอ ฝั่ง
เออ
แล้วพี่เขาก็เลยจะมา เออพูดทักถามพี่เขาดี ทักหาเพื่อนมึง โอ้เร็วๆทักหาพี่เขาเออ
ให้กูทัก อ๋อ